สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ การเก็บคอลเลกชันของตัว เอ ไอ ที่คุณจะใช้งาน มาเรียงรวมกันใช้งานผ่านตัว SideBar ของ Microsoft Edge ถ้าคุณคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยกับการใช้ตัว Copilot ทางด้านขวา แล้วก็คุณสามารถดูคอนเทนต์ตรงกลางได้ แล้วก็ใช้งานพร้อมกันได้ด้วย ดีกว่าไหมฮะ ถ้าคุณสามารถใช้ เอ ไอ ทุกตัวในรูปแบบเดียวกันได้ แนะนำครับ Microsoft Edge SideBar ครับผมทำให้คุณสามารถใช้ เอ ไอ ทุกตัวจาก Panel ด้านขวาได้นี่ครับผม Perplexity Claude ChatGPT หรือแม้กระทั่งดู YouTube ก็ยังทำได้นี่ครับผม ถามว่าเฮ้ยประโยชน์มันคือยังไง ถ้าคุณเคยใช้ตัว เอ ไอ แต่ละตัวนะ Gen เอ ไอ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่บนเพจนะครับ แล้วบางทีคุณอาจจะหาข้อมูลจากบนหน้าเว็บไซต์นะครับผม Copy ไปใช้งานอะไรต่างๆ แล้วมันต้องสวิชหน้าไปมาบางทีก็หาไม่เจอ ดีกว่าไหมถ้าเกิดมันอยู่ panel ด้านขวาไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วคุณอยากได้อะไร คุณก็พิมพ์ถามมันไปเนี่ยแล้วแต่ความสามารถที่คุณใช้ด้วย แต่ละตัว เอ ไอ ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ จุดเด่นไม่เหมือนกัน บางทีการเลือกใช้ของคุณสลับไปมาไปมานะเวลาคุณใช้คล่องแล้ว บางท่านบอกอาจจะใช้ Perplexity ในการแทน Search ข้อมูลและแทนการหาข้อมูลและในปัจจุบันนะครับใช้ Claude นะครับในการแปลงพวกทำ image analysis นะครับผมหรือการแปลพวก transcript จาก image พวกนี้นะครับแล้วก็ใช้ ChatGPT ในการแก้เกี่ยวกับโค้ดต่างๆนะครับหรือแก้การ solve complex problem ต่างๆ ผ่าน ChatGPT คุณก็สามารถมาใช้ผ่านตัว SideBar ด้านขวาได้ วิธีการทำง่ายมากๆนะครับผมถ้าคุณเปิดตัวนี้อยู่อันนี้ผมปิดตัวไหนก่อน ปิดตัว Claude ไปก่อนแล้วกันเนาะสมมติมันมันไม่มีนะตัวนี้แอบออกไปถ้าคุณอยากได้นะครับ คุณแค่กดคลิกขวาครับ แล้วคุณก็มันจะมีตัวเมนูอยู่นิดนึงนะครับผมคือ Open in SideBar คุณแค่กดแค่นี้เองนะครับผมมันก็จะไป Open บน SideBar ให้คุณด้านขวาเลย แล้วคุณก็สามารถใช้งานมันได้แล้วนะครับผม What is Windows สิบเอ็ด นะครับผมอยากรู้ว่าบอกหน่อยได้ไหมอ่าอยากเทียบนะถูกไหมทีก็โอเคอันนี้ก็บอกมาเอ้ยบอกถาม ChatGPT บ้างดีกว่า ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยฮะอ่าก็แล้วแต่คุณนะคุณสามารถใช้ เอ ไอ ทุกตัวได้อย่างที่ผมบอกนะครับผ่านตัว SideBar นะครับ add ง่ายๆเลยคลิกขวาปุ๊บ add แล้วก็ข้อมูลออกมาเลยแบบนี้นะครับผมเนาะง่ายๆเลยนะครับสะดวกสบายมากอ่ะนะครับผมก็ยังไงลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับ การเพิ่มตัว SideBar เข้าไปจริงๆตัว SideBar เนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะ Outlook ก็มีนะครับ อะไรก็มีต่างๆ ผ่านตัว SideBar สามารถ add แอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันผ่าน SideBar นะครับลองไปใช้ดูแต่ว่าจากที่ผมใช้ดูเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตัว เอ ไอ ค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ เพราะเรามีพื้นที่ที่ดูข้อมูลด้วยแล้วก็พื้นที่ที่ใช้ในการแชทหาคำตอบนะครับหรือข้อมูลการ generate รูปภาพต่างๆนี่ก็ทำได้ผ่านตรงนี้นะก็ค่อนข้างสะดวกทีเดียวเนาะอ่าวันนี้ก็มาเป็น เกร็ดความรู้ง่ายๆแล้วกันนะทำ Chat จี พี ที Copilot เยอะนะครับ บางท่านอาจจะดูเบื่อแล้วนะฮะ อ่าแต่บางท่านก็บอกว่าเฮ้ยมึงทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยไม่ดูเลยดีกว่า <laughs> ไม่เป็นไรนี่ครับผมบอกว่ามาคือต้องบอกว่า บางตอนนะจริงๆก็เห็นแล้วก็อยากจะแชร์นะบางทีก็เข้าใจนะเฮ้ยบางทีคนอาจจะไม่ได้สนใจนะครับผมมากนะแต่บางทีก็อยากจะแชร์อ่านแล้วอะจะให้ผมเก็บเอาไว้เหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะผมก็ต้องมาแชร์หน่อยเนาะถูกไหมอ่าและเรื่องปรับคอนเทนต์นะฮะเป็นแบบ ยาวขึ้นนะฮะตอนถ้าบอกปัจจุบันยังตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะ บางทีก็บางวันก็ไม่อยากทำนะไปมาก็นั่งมองจอนะฮะดูกล้องเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ทำอยู่ดีนะ <laughs> อย่างวันนี้นะจริงๆก็ไม่อยากอยากจะแบบ กำลังอ่านคอนเทนต์อื่นๆอยู่นะแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยแหม ทำซะหน่อยเนี่ยขอสักนิดนึงแล้วกันนะยังยังยังวางไม่ลงแล้วกันเรียกว่าอย่างนั้นนะอ่ะก็ยังมีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันอยู่แล้วกันนะตอนนี้นะครับผม ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้สำหรับ เรื่อง SideBar นะครับผมก็ช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้มีคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Power Platform Copilot แล้วก็ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเพจทาง Facebook ก็มีนะครับโพสต์คอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมฝากความคิดเห็นได้นะครับผม direct message เข้ามาคุยได้มีเวลาช่วยตอบให้ยังไงเดี๋ยวคุยกันนะครับ ตอนหน้าเจอกันฮะของ TheCITIZEN สวัสดีครับ